สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับ Q&A ถามตอบกับ Toyota GND Chonburi นะคะ
ค่ะช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะและช่วงมกราคมที่ผ่านมาค่ะน้องปะเกยคะมีลูกค้านะคะออกรถกับเราค่ะทาง Toyota GND สำนักงานใหญ่และสาขาพานทองค่ะเป็นจำนวนมากจึงเกิดคำถามขึ้นมาค่ะว่าจะต้องนำรถเข้าเช็คระยะครั้งแรกเมื่อไหร่ดีคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งออกรถไปนะคะ การเข้าเช็คในรอบแรกจะอยู่ที่ 1 เดือนหรือว่า 1,000 กิโลเมตร เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการตรวจเช็ค ว่าหลังจากออกจากโรงงานการผลิตมาแล้ว รถสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่คะพี่มินนี่
แล้วมีคำถามอีกนะคะว่าลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าการเข้ารับบริการครั้งแรกนี้มีค่าใช้จ่ายและใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลใจไปเลยนะคะ การเข้าเช็คระยะรอบ 1 เดือนหรือว่า 1,000 กิโลเมตรนี้เช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และยังใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีในการตรวจเช็คพร้อมล้างรถด้วยค่ะ ค่ะและหากลูกค้าค่ะ ต้องการที่จะนำรถเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการ Toyota GND ของเรา ทั้งสำนักงานใหญ่บางละมุงลงโป๊ะหรือสาขาพานทองพานะต้องทำยังไงคะพี่มินนี่
ติดต่อเราได้โดยตรงเลยนะคะที่ 038 ค่ะ 719 900 หรือหากเบอร์นี้ขัดข้องมีปัญหานะคะติดต่อเราได้โดยตรงเลยที่ 097 ค่ะ 059 1026 ค่ะ
และเวลาที่ลูกค้าเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการ Toyota GND ของเรา ที่สำนักงานใหญ่บางละมุงลงโป๊ะก็จะมีน้องเกมค่ะ CI Ambassador คอยดูแลลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ ให้บริษัทโตโยต้าจีนดีชลบุรีของเราได้ดูแลคุณและรถของคุณนะคะ